สวัสดีค่ะทางเพจและช่อง ยูทูป อสังหา อาร์พีเอ็ม มีที่ดินริมน้ำสวยๆมานำเสนอค่ะ ขายที่ดินติดแม่น้ำท่าจีน เนื้อที่ สี่ ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา เขตอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท เจ้าของซื้อที่ดินเพิ่มจากทางสาธารณะ ไปจนถึงแปลงที่ดิน เนื้อที่ สี่สิบหก ตารางวา เพื่อเป็นถนนทางเข้าไปยังแปลงที่ดิน ที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านติดแม่น้ำกว้างประมาณ สี่สิบหก เมตร ยาวประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เมตร ติดแม่น้ำท่าจีนแบบไม่มีถนนกั้น แถมได้ที่งอกริมน้ำอีกประมาณ หนึ่งร้อย ตารางวา ไฟฟ้าประปาหมู่บ้านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเข้าถึง ห่างจากสามง่ามท่าโบสถ์ประมาณ หก กิโล ห่างจากตัวอำเภอหันคาประมาณ เจ็ดจุดสาม กิโล เหมาะสำหรับทำร้านอาหาร รีสอร์ทโฮมสเตย์ บ้านพักอาศัยวัยเกษียณ ทำไร่ทำสวนน้ำมีตลอดทั้งปีไม่มีแห้ง บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ขายในราคา สามล้านหกแสน บาท ค่าโอนคนละครึ่ง สนใจที่ดินแปลงนี้โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะพูดคุยต่อรองราคา ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง หรือจะเพิ่มไลน์มาสอบถามก็ได้นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ทางช่องลงคลิปใหม่ๆ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube และทางเพจอสังหา อาร์พีเอ็ม ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ